สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพีนะ ประจำวันที่ 24 ธันวาคม 65 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 6 กับ 7 60 62 65 67 68 69 นะ 70 71 75 76 78 79 จับคู่ก็ 67 76 68 86 85 58 87 78 นะคะ 3 ตัวก็ 687 568 357 579 087 หรือจะ187 ก็ได้นะ 871 668 กับ 871 687 จับคู่ก็ 6556 เด้อ 8778 6886 5775 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ